สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิไป ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระเนาะครับพี่น้อง ไปกันหลายคนเนี่ย แหลมทองก็ไปพี่น้องเอ้ยถามหาแต่แหลมทองและแหลมทองก็ไปอยู่น้ำกันนี่ล่ะ <laughs> แหลมทองยุดตึกกระดุ้งแล้วไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระมื้อนี้ นี่ต้องนั่งเรือเข้าไปพี่น้องนั่งรถนั่งรถมาแล้วต้องนั่งเรือเข้าไปค่าเรือห้าสิบบาท ค่าเข้าค่าเข้าอุทยานยี่สิบบาทแล้วก็มานั่งเรือต่ออีกห้าสิบบาทเป็นเจ็ดสิบแล้วนะ แต่คนแก่นี้ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าเข้า แต่เสียค่าเรือ สองข้างทางสองข้างทางที่ ที่นั่งเรือไปน้ำตกถ้ำพระนี่ เป็นป่าไม้สวยพี่น้องเลย เป็นตามมาตึกกระดุ้งใช่แหละ ว่าได้ ตกใจ
ดีนะที่กระเป๋ามันตกน้ำ อะไร นะครับผมว่า
แม่พี่น้อง มันจะไปตามลำห้วย
น้ำมาให้ มีครับกระดุมครับ
ฮะ
พันกระดุม
เออเนาะ เออ เออนั่นดิเออแม่นนั่นเนาะ เออแม่นนั่น เออแม่นอีหลีอันนี้ โอ้ยไม้ขากระด้งพี่น้องเอ้ยหลายแต่แท้ โอ้ยคือบ่ไปอยู่ใกล้บ้านค่อยแท้เนาะ <laughs> คุณน่ะพี่น้องไม้ขากระด้ง คุณน่ะ โอ้ยงามแต่แท้ สวยมากสวยมากมากเลย
อากาศดีเนาะเหมือนมันตกน้ำมันไม่เลยเหรอ เย็นแบบแม่น้ำโขงเดี๋ยว โอ้โหไม่ร้อน ร้อนกว่าเย็นอ้าวธรรมชาติ เย็นที่กลางขนาด
นะพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ของเรือ เออเนาะ งามมา หลายอีหลีว่าโอ้ยอยู่บ้านเฮาเนี่ยก็บ่ได้ มา ครับ ถึงที่จอดแล้วพี่น้องต้องเดินขึ้นอีกไปนิดนึงนะ นี่คือท่าเรือท่าจอดเรือ
พูดถึงน้ำตกแค่นี้ก็เล่นได้แล้วตรงนี้ นี่เล่นได้ถ้าเกิดน้ำตกเนี่ย
อันดีแล้ว เดินขึ้นอีก สามร้อยเมตรพี่น้อง ขาลากคือกันได้ แหลมเอ้ย ผู้เฒ่านี่ มาแม่กูจับมึงแหลม
ตั้งแขน
แสดงว่าถ้าท่านถ้าหน้าฝนน้ำหลายๆนี่ก็บ่เป็นตาย่างได้นี่เนาะ ยันลื่น
หมื่น หมื่น ที่การยกหมื่น
มันหมื่น มันหมื่นมันแสน
มันหมื่น เออ มันไปหา ผมมีคน
ตายแล้ว
เห็นนั้นตัว
ข่อยมีคมอยู่ได้อยู่ในปากข่อยนี่
ไปเนี่ยก็มีก็ได้
ฮะ
เมื่อยแล้วค่อย
เออ เบิ่งไม้ขากระดุ้งอยู่เนาะห้างหลายกระดักกระโด หลายแท้ๆ แหลมทองบ่เมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยเศร้าแล้ว เบิ่งธรรมชาติพี่น้องเอ้ยงามแท้นี่พุ่นน่ะลานหินพุ่นน่ะพี่น้องก้อนหิน แต่ตรงนี้สิ ตรงนี้มันหินเยอะเนาะมันเลยมันเลยแห้ง โอ้ยลานหินทำไมมันสวยจัง มากางเต็นท์เนาะ
ยังก่อนหมอ
กางเต็นท์นอนเนาะ
กางเต็นท์เนี่ย
เออ
พี่จุดกลางเต็นท์เหรอ
ไม่รู้สิเขาจะให้กางหรือเปล่า
อ๋อให้กลาง
โอ้ยดูไหลลงมา
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วแต่น้ำบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าหินโอ้ยงามแต่แท้ เนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้ป่า
อ่ะ
สวย
มีคนแก่เล่นน้ำหน่อยไหนบอกไม่มีคนแก่ขึ้นมาไงไหนบอกมันชันไหนไหน
ไม่เขาอันนี้ในเฟซเขาว่า
มั่วมันเคยมาหรือเปล่าในเฟซอ่ะ
ดูดอกมันดอกเดียว แต่ว่าไม่มีนะดอก
สวยไหม
สวย
ดอกมันสวยเนาะ แต่ช่วงเช้าๆนะมันจะบานสวยนะ แต่ตอนนี้มันเริ่มหุบแล้วมันร้อน
นี่ไงเอามาพักเต็นท์อย่างนี้ เออคือลานหินดิ
ฮะ
สวยเนาะ
เออ
เออมันเป็นลานหินที่
เออสวย
แปลก
ลานหินสวยแต่มาช่วงนี้น้ำไม่ค่อยไม่ค่อยมี
ผมไม่ต้องนู้นอ่ะ
โอ้นี่ไงเห็นในรูปที่เขาเขาเขาเห็นละ
อะไร
ถลายลื่นลงอ่ะ เป็นร่องๆอ่ะ ยังไง
ผมมีอะไรให้ดูพี่
ได้แย่เลยไม่มา เฮ้ยถือมาด้วยกัน
สวยมากสัญญาณชัดไหม
อืม
ไม่ไม่รู้เขาได้นั่งก็
เนี่ย
อ่าน้ำตกเลยนะ
ถ้ำพระ
ถ้ำพระที่ที่เขาเล่นสไลเดอร์ลื่นลงมากันในในเฟซแชร์กันเนี่ย ข้างบนเป็นน้ำตกเดี๋ยวสไลด์ลื่นถ่ายวิดีโอให้ดู จังหวัดอะไรพี่บุญ บึงกาฬพี่ เดี๋ยวลงมาเล่นน้ำแล้วเนี่ย
หนุ่มลำปาง <laughs> น้ำตก น้ำตกถ้ำพระพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬ เนี่ย แต่มา หน้านี้น้ำบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องน้ำมันแห้งแล้ว น้ำมันจะหมดแล้ว คงเป็นตรงนั้นที่ว่าเรียกถ้ำพระ ไป ถ้าหน้าน้ำเยอะๆคงสวยเนาะ
ที่สวยนะอะไร
ฮะ
เป็นผ้าเป็นชื่อ
เออเออ น้ำเยอะๆคงสวยดี เมืองแหลมทองนั่งเป็นตะแซ่บคัก มันจะตกตุ๊บอะสิ ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวนะ สวยพี่น้องสวยสวย น้ำตกถ้ำพระบึงกาฬแต่ถ้ามาหน้า น้ำเยอะๆคือสิงามดีพี่น้องเอ้ย อันนี้น้ำมันจากเมดละ หน้าผาสวยพี่น้องเนี่ย น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬ มาสิมาสิ มาสิ เออ มาสิมาสิตั้งกล้องแล้วเนี่ย เออ
ขึ้นไปข้างบนเหรอขึ้นได้ไหม
สไลเดอร์ธรรมชาติพี่น้อง
เออไม่ค่อยขึ้นไปข้างบน นู่น
หืม
เขาอยู่บนนั่นน่ะ
ก็ไปนั่งตรงนั้นไปนั่งดูนี่ไง นั่งดู
ขึ้นมาอันนี้ได้ไหมตรงนั้นเป็นได้เลย
ไม่รู้สิก็คงได้แหละคงมีทางขึ้นนะ ระวังนะจะหกสิบแล้วนะ <laughs> จะหกสิบแล้วนะ สวยพี่น้องสวยสวย
มา โอ้ยลื่น ลื่น เฮ้ยน้ำแรงอยู่นะ
ลงแหลมทองลง แหลมทองเล่นน้ำตกพี่น้องเอ้ย
ลื่น ใช่ น้ำแรงไม่ใช่เบาที่เราเห็นเลยน้ำแรงนะเนี่ย
ระวังนะกลัวมันจะลงโน่นน่ะ
คือก็เรามาช้าเกินต้องมาเร็วกว่านี้ น้ำมีเยอะ
ถ้ามาตอนนั้นนะตอนตอนว่า
ถ้าลื่นไปนี่เป็นไงเนี่ยโดดแรกตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยลื่นนะสาย แรงน้ำไหม ที่หลังมาต้องเอาแปรงมาด้วยตรงไหนจะนั่งเอาแปรงขัดที่มันให้ลื่นก่อนเดี๋ยวไหลไปนู่น ที่มันสไลด์ลื่นได้เพราะอะไรไหมดูดิทางมันลื่นอย่างเงี้ยมันต้อง ลื่นนะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยเราพูดอีกแล้วเหรอ เราไปไม่ได้เลยเฮ้ยไม่ได้
น้ำหลายๆคือที่งามเนาะ แต่ในน้ำมันสิหมดละ
น้ำตกเจ็ดสี
อืม นี่เองพี่น้อง ที่เป็น ที่มาของชื่อน้ำตกถ้ำพระ นี่ไง จะว่าถ้ำก็ไม่ใช่
น้ำทำอยู่นู่น
เป็นเงื้อมหินใช่ไหม ฮะ ไหน
ทำอยู่
ไปดูสิ อืม มันก็สวยนะ ที่มาของว่าถ้ำพระ นี่พี่น้อง แต่ก็เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ เย็นนะ คิดว่าตรงนี้เป็นถ้ำบ่แม่มันไม่ใช่ถ้ำนี่ น้ำตกเงื้อมหินพระ แต่มันก็สวยนะ สวยสวยสวย อ่ะเออเออเออ มึงสิไปใส่แหลม มันคือโบกมือ
ยังไง
มิดแกนบ่ <laughs> มิดแกรน เนี่ย ที่มาของว่าถ้ำพระ
เขาเอามาไว้ยังไง
หืม
เขาเอามาไว้ยังไง
อันนั้นคงปั้นคงปั้น ใช้นั่งร้านขึ้นปั้น อืม
ที่ใช้ไอ้ สาย
ใช้นั่งร้านแล้วก็ขึ้นไปปั้นไงเอาปูนขึ้นไปปั้นประมาณนี้ พี่ว่านะ
ไปตั้งอยู่อะไร
น้องเอ้ยแหลมทองสิตัดทางโลก แหลมทองสิตัดทางโลกแล้ว สิปีกวิเวกแล้วแหลมทอง <laughs> แหลมทองปีกวิเวกแล้ว <laughs> อมิตรพุทธ
สีฟ้า
สีสีฟ้าอยู่ทางไหน อ๋อ กลับแล้วครับ มานั่งเบิ่งน้ำตกเมื่อยแล้วสิกลับแล้วครับ ส่วนคนเล่นอยู่ทางพี อันนี้คนนั่งเบิ่งครับพี่น้อง ลงบ่ได้ กลับแล้วกลับแล้วโอ้ยสะอ่อนขากระดุ้งเด้พี่น้องเอ้ย อยากได้เด้ ขากระดุ้งนี่คือหลายแท้คุณน่ะ
มันคืออย่างนะ
ไม้ขาขายกยอไง
ยกยอ โอ้มันขาดจ่อม
อืมขาจำ กลับแล้วกลับแล้ว เพิ่นมาโตกลับ
โอ้ขวดกิโลขวดยอ
อืม
ที่เขาก็เขาไม่ได้ไปเจอห้องไหนที่เด็ก ทางเข้าใช่ไหมทางเข้าใช่ไหม เออเรือไม่เห็นด้วย ทำไมเราไม่คิดเดียวมาเลยอ่ะอ๋อมันมีหลายหลายเจ้าใช่ป่ะเดียวไม่ได้เนาะ
กลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งลงเรือนั่งเรือกลับอีก ลงเรือแล้วพี่น้องพี่ลงเรือแล้ว กลับมาแล้วจะมานั่งเรือกลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เราสนุกเลยพุ่งไปโน่นเลยนะเนี่ย
ลงเรือแล้วพี่น้องพี่ลงเรือแล้ว กลับมาแล้วจะมานั่งเรือกลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เราสนุกเลยพุ่งไปโน่นเลยนะเนี่ย
เพื่อนเข้าตัวออก นี่ นี่ นักท่องเที่ยว น้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬ กลับแล้ว
ไม่ลึกเท่าไหร่
กลับแล้วกลับแล้ว